สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กำลังตามหาตัวรถตู้อยู่ ก็พี่ๆที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้ไป ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะมันมีรถอีกคันนะคะ สวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ เป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่อยู่ข้างหน้าบอกเลยนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆรถสวยนะคะ รถไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เป็นป้ายฟ้านะจดทะเบียนป้ายฟ้านะคะ จากป้ายแดงมาเลยนะคะ รถมือเดียวนะคะ สวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Commuter นะคะ 3.0 ปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลนะคะนะราคาขายอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคลิปเต็มคันนี้นะคะปฏิฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ในการอัปเดต แล้วก็ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ไฟหน้า เป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมนะคะ สวยๆนะคะ ตัวโคมไฟนะคะ ใสๆสวยๆ ไม่มีลายแตกงานะคะ สภาพไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ชุดโคมไฟนะคะ เป็นโคมไฟเดิมแท้โรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดโคมไฟตัดหมอกนะคะ เหลืองไม่ขุ่นเช่นเดียวกันนะคะ สีด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าแล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านบนนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ สวยๆนะคะ สีบรอนซ์จากโรงงานนะคะ สีไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ ไม่มีกระเทาะนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ มุมขอบสันตรงฝากโปรงนะคะไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะคะ สีผิวเรียบๆเนียนๆสวยๆนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียมนะคะในส่วนของด้านหน้าตัวรถโดยรวมนะคะ สภาพโดยรวม 80-90% รถสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ทะเบียนฮอนฮูกทอฐาน 326 กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าใครที่มองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวโปรโมชั่นหรือว่าตัวดอกเบี้ยนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดือนวันแม่นะคะ มีดอกเบี้ยให้พิเศษนะคะ ฟังให้จบคลิปแล้วกันนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็จะมาบอกว่าตัวดอกเบี้ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถฝั่งซ้ายนะคะ ตัวประตูนะคะ ฝั่ง ด้านข้างของคนขับนะคะ มุมสันนะคะ เหลี่ยมต่างๆนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะคะ สีผิวเรียบเนียนนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะ ช่องไฟห่าง ช่องไฟห่างนะคะ เท่าๆกันทุกจุดเลยนะคะ ระยะห่างช่องไฟตัวประตูนะคะ เท่ากันทุกจุดนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ สวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัว ล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2020 ไปนะคะ แต่ตัวยางสภาพยางดอกยางยังเหลือเยอะยังลึกอยู่ใช้พร้อมใช้งานนะคะ โครงสร้างนะคะ ไม่เป็นสนิม เดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของ ถัดมานะคะ ตัวประตูสไลด์นะคะ ตัวประตูสไลด์นะคะ มุมสันนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะคะ รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะคะ สีเรียบๆสวยๆเนียนๆนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องไฟหรือว่ามุมสันร่องต่างๆนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆช่องไฟห่างระยะเท่ากันทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ หลังคาข้างบนนะคะ ในส่วนของหลังคาข้างบนนะคะ ขอบคิ้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะนะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเลยนะคะ จากหัวเก๋งจนถึงตัวท้ายนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตอยู่ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่ารถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะตัวเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ รถเดิมๆนะคะ การันตีนะคะ ในเรื่องตัวโครงสร้างของตัวรถ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนนะคะ ไม่มีสูญหายนะคะ รถถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกจุดนะคะ อันนี้แผนกล้องให้ดูรอบๆแล้วนะรายละเอียดรอบนอกด้านข้างของตัวรถฝั่ง ซ้ายนะคะ สีเดิมๆนะคะ นี่คือในส่วนของด้านข้างตัวรถ แล้วก็กระจกเดิมยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ กระจกเดิมๆนะคะ ทุกบานนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ โคมไฟท้ายนะคะ โคมไฟท้ายเป็นโคมไฟท้ายนะคะ เดิมนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ เป็นโคมไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีลายแตกงาไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ประตูด้านหลังนะคะสีนะคะ ไม่ลอกไม่ร่อนเช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆนะคะ เรียบๆเนียนๆเลยนะคะ ไม่มีด่างไม่มี ลอกไม่มีร่อนนะคะ สีเดิมนะคะ กระจกหลังเดิมนะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะเนี่ยค่ะ อยู่ครบนะคะ ทุกจุดนะคะ ก็ในส่วนของกันชนนะคะเนี่ยค่ะ สีผิวเรียบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวว่าเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนโครงสร้างของด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ มุมสันต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวโช้คนะคะ โช้คหลังประตูหลังนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ เดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะน็อตนะคะ ฝาท้ายประตูท้ายนะคะ ฝั่งขวายังไม่เคยขยับยังไม่เคยขันนะคะ ก็ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอบมุมนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สันมุมต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โช้คประตูหลังซ้ายขวานะคะ เดิมๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยค่ะ เป็นของเดิมโรงงานแท้เลยนะคะ เป็นไทโตอิโกะนะคะ ตรงนี้นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ก็ในส่วนของ ตัวกันชนด้านหลังหรือว่าตัว โครงสร้างด้านหลังนะ เดิมๆนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตตัวน็อตยังไม่เคยขยับนะคะ มาดูในส่วนของตัวประตูนะคะเนี่ยค่ะ ประตูก็เป็นประตูเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆนะคะ มุมสันนะคะ คิ้วต่างๆนะคะที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวประตูท้ายด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ สีเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ นะให้ดูเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของฝั่งด้านขวากันต่อนะคะ ในส่วนของด้านขวาคันนี้ กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านขวานะคะ ด้านขวานะคะ อันนี้ก็แผนกล้องให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของด้านขวานะคะ สีเดิมนะคะ ไม่ลอกไม่ร่อนเช่นเดียวกันนะคะ เรียบๆเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมหรือว่าสันต่างๆนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะคะ กระจกเดิมนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะ เป็นกระจกเดิมเลยนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ ทุกบานนะคะ อันนี้พอได้ดูรอบกัน แล้วก็ในส่วนของ ขอบคิ้วหลังคาข้างบนนะคะ ขอบคิ้วหลังคาข้างบนนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นตัวขอบคิ้วฝั่งด้านขวานะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ มีให้เห็นนะคะ ตั้งแต่ท้ายจนถึงตัวหัวเก๋งเลยนะคะ อันนี้การันตีในเรื่องตัวรถไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รถสวยๆสภาพเดิมๆนะคะ บอกเลยนะคะที่นี่นะคะมั่นใจได้เลยนะคะ พี่ๆที่มองหารถตู้นะคะของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่เกรด A เราไม่ขายแน่นอนนะคะ รถทุกคันนะคะ ปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะทั้งภายในภายนอกนะคะ ตัวรถนะคะ เช็คระบบไฟเช็คระบบเบรกระบบช่วงล่างให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเอารถไปใช้งานรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพัชจะพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในของ ตรงคนขับแล้วก็ด้านข้างของคนขับนะคะ ด้านหน้าเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะนะมีเครื่องเล่นแล้วเรียบร้อยเป็นวิทยุนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ส่วนต่างๆพับปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ด้านข้างประตูนะคะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะคะ สวยๆเรียบๆเนียนๆนะคะ รถไม่มีช้ำแน่นอนนะคะเนี่ยค่ะ ทางขึ้นลงนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ สวยๆเรียบๆเลยนะคะ ไม่ถลอกปอกเปิกนะคะ พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะคะ หัวเกียร์นะคะเนี่ยค่ะ บอกเลยว่ารถไม่ช้ำนะคะ รถสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ เดี๋ยวพอจะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ เรามาดูในส่วนของแก้มฝั่งขวากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนแก้มขวานะคะ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ รอยซีลนะคะ ตรงแก้มระหว่างหัวเก๋งนะคะ สีเดิมไข่โรงงานนะคะ รอยซีลนะคะเนี่ยค่ะ เดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของคานนะคะ คานขวานะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รูกลมๆมนๆจากโรงงานนะคะ QC แต้มสีนะคะ อยู่ ครบนะคะ จุดต่างๆนะคะ QC นะคะเนี่ยค่ะ มาร์คให้เห็นเลยนะคะ ว่าเป็นรถเดิมๆรถไม่ได้ทำอะไรมาแน่นอน ไม่เข้าโครงสร้างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเก๋งนะคะ หัวเก๋งสีเดิมนะคะ รอยเม็ดตัวเม็ดอาร์ตนะคะ รูกลมๆมนๆนะคะ ระหว่างคานกับตัวหัวเก๋งนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ จะได้เป็นสีด้านนะคะ จะไม่เงามันนะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ในส่วนของปั๊มลมนะคะ ปั๊มลมสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ แห้งสนิทไม่รั่วไม่ซึมนะคะ หม้อลมเบรกเช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆสวยๆ QC แต้ม จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ เราจะดูจากตรงนี้นะคะ จะมี part แล้วก็ตัววันที่ประทับลงนะคะ ตัว part ถัดมาในส่วนของท่อน้ำยาแอร์นะคะ ท่อน้ำยาแอร์เดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ QC จากโรงงานนะคะ น้ำยาแอร์นะคะ ใสๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวอินเตอร์นะคะ ในส่วนของอินเตอร์นะคะ ก็จะเป็นอินเตอร์เดิมจากโรงงานนะคะ part แล้วก็ toyota ประทับลงตรงอินเตอร์เลยนะคะเรามาดูช่องอินเตอร์กันนะคะอินเตอร์นะคะ สวยๆนะคะ เรียงทุกแถวเรียงงามเลยนะคะ ไม่มีล้มนะคะ อันนี้คือสภาพอินเตอร์ แล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้านะคะเดิมๆสวยๆนะคะ เม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ QC แต้มสีนะคะ อยู่ทุกจุดมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งนั้นนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายกันนะคะ แก้มซ้ายนะคะ ตัวแก้มซ้ายน็อตไม่เคยขยับนะคะ รูกลมๆมนๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ในส่วนถัดไประหว่างแก้มกับตัวหัวเก๋งนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมสีเดิมไข่นะคะนะไม่เคยโดนมาแน่นอนนะคะ เดิมๆไม่เคยขยับนะคะ อันนี้จะเป็นพักปัดน้ำฝนนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขาวๆไม่มีเหลืองนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหม้อ พักน้ำยาหม้อน้ำนะคะ สีชมพูเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของหัวเก๋งด้านในก็จะมีตัวมอกจากโรงงานนะคะ อันนี้คือโครงสร้างด้านหน้าตัวนี้การันตีได้เลยนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่เข้ามาไม่เข้าโครงสร้างไม่มีการชนหนักนะคะ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยขยับนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ขอบคิ้วต่างๆนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะนี่ค่ะนิ่มๆจิกเข้าเลยนะคะ ในส่วนของขอบคิ้วฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์หรือว่าโลโก้ต่างๆนะคะ ตรงที่ฝากระโปรงนะคะ มีให้ ดูทุกจุดนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ จะมีตัวประทับตา toyota อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะนะมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวโครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูในส่วนของ ห้องโดยสาร แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะ
ด้วยนะคะ
สำหรับห้องโดยสารนะคะ
วันนี้แพตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ตัวภายในก็เป็นเบาะหนาเบาะผ้าอย่างที่พอดบอกนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ
ได้เป็นเบาะผ้าสี่แถว
สวัสดีค่ะ
แต่ตัวสภาพเบาะคือสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุบนะคะ พื้นนะคะ เดิมๆไม่มีทรุดไม่มีแตกนะคะ พื้นด้านล่างสวยๆนะคะ สภาพรถ 80-90% นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าได้รถไปใช้งานแล้วไม่ผิดหวังนะคะ ตัวกระจกนะคะเนี่ยค่ะหลังคาข้างบนนะคะ รถสวยๆสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีเบาะไม่มีช้ำนะคะ ทุกอย่างนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ พี่ๆท่านใดหรือว่าใครที่กำลังมองหาตัวรถตู้ไว้ใช้งานนะคะก็แนะนำเลยนะคะ ตัวปี 17 คันนี้นะคะ ไม่แค่ 80,000 กว่ากิโลนะคะ ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 นะคะ 4 ปีนะคะ 5 ปี 2.79 นะคะ 6 ปี 2.99 นะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ยตัวนี้นะคะ มีให้พี่เฉพาะเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะคะ รีบๆตัดสินใจรีบๆปรึกษาหรือว่าอยากได้ข้อมูลก็ติดต่อหาแพตตี้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ 0971126820 นะคะ 0971126820 นะคะ เบอร์นี้นะคะ พี่ๆสามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากได้ข้อมูลตัวรถรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมแจ้งกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันต่อนะคะ มาเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ บอกเลยนะคะ สวยๆนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีรั่วซึมระหว่างตัวน็อตตัวเครื่องนะคะ ตัวซีลต่างๆ อยู่ครบนะคะ QC แต้มสีโรงงานนะคะ มีครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขอบตัวรอบๆด้านตัวเครื่องนะคะเนี่ยน็อตไม่ขยับนะคะ QC แต้มสีนะคะ จุดต่างๆ เม็ดอาร์ครูกลมๆมนๆนะคะ จากโรงงานอยู่ครบทุกส่วนเลยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันนะคะนะในส่วนของ ตัวแบตเตอรี่ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ตัวแผ่นเพจรถนะคะเดิมๆสวยๆนะคะการันตีเลยนะคะรถไม่เข้าโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ รถไม่มีการตัดต่อดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะรถเดิมๆนะคะรถทุกคันนะคะ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ประวัติศูนย์ทุกคันแน่นอนนะคะ เป็นรถปลดประจำหน่วยงานนะคะ บอกเลยนะคะว่า รถการ maintenance การบำรุงรักษาพี่ๆมั่นใจเลยนะคะ เช็คระยะเข้าศูนย์นะคะ น้ำมันนะคะ เปลี่ยนถ่ายทุกรอบตามรอบที่กำหนดนะคะค่ะย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Commuter ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ได้เป็นตัวเบาะผ้า 4 แถวนะคะนะ ไม่นะคะ วิ่งแค่ 80,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ มีอาชีพนะคะ แล้วก็มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนนะคะ ออกได้หมดทุก อาชีพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องมานะคะ ดูผ่านออนไลน์จองผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ รถทุกคันเรามี warranty ให้นะคะ แล้วก็รถทุกคันเราเช็ค ประวัติมาให้แล้วเรียบร้อย เช็คระบบไฟช่วงล่างเบรกทุกอย่างเราเช็คให้แล้วนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะปฏิฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่ารับชมตัวคลิปรถเข้าใหม่ วันนี้นะคะปฏิขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ